รัฐวัฒน์จัดให้
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ จัดงานแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า ภายใต้คอนเซปต์ Research for All หรือการเชื่อมต่ออนาคตไทยด้วยวิจัยและนวัตกรรม โดยปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ ถือเป็นเวทีจัดแสดงผลงานวิจัยระดับชาติ ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องกว่า ยี่สิบ ปี โดยการผนวกความร่วมมือระหว่างองค์กรเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ สำหรับงานในปีนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือการนำเสนอความก้าวหน้าของผลงาน วิจัย นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงสู่การพัฒนาประเทศในทุกมิติ โดยในปีนี้ได้รวบรวมผลงานวิจัยไว้มากกว่า หนึ่งพัน ผลงาน โดยครอบคลุมถึงการใช้ประโยชน์ในทุกมิติต่างๆ ภายใต้ หก หัวข้อหลักอันได้แก่ หนึ่ง งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทย สอง งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสร้างพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ สาม งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อใช้ประโยชน์ในภาคอุตสาหกรรมและการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ สี่ งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อยกระดับสังคมอย่างยั่งยืน ห้า งานวิจัยและนวัตกรรมสร้างสมดุลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และ หก งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพวิสาหกิจชุมชนและ เอส เอ็ม อี และนอกเหนือจากการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมกว่า หนึ่งพัน ผลงานแล้ว ภายในงานยังมีงานเสวนาวิชาการกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หัวข้อ รวมถึงนิทรรศการต่างๆมากมาย อาทิ นิทรรศการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยไทย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา นิทรรศการผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา นิทรรศการเครือข่ายวิจัยภูมิภาค นิทรรศการศาสตร์และศิลป์งานวิจัย นิทรรศการ Research Festival นิทรรศการ Thailand Research Expo and Symposium สองพันยี่สิบห้า เป็นต้น เตรียมพบกับงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Research for All ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้ ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ขอเชิญชวนนักวิจัย นักวิชาการ บุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ผู้ที่ใช้ประโยชน์จากงานวิจัย นักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า ได้แล้วฟรีตั้งแต่วันนี้ ลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รีเสิร์ชเอ็กซ์โป รีจิสเตชัน ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ถึง เก้า ต่อ สองหกสาม หรือ สองหกสี่ หรือ สองหกห้า สำหรับภาคประชุมเสวนาวิชาการ และโทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ ต่อ ห้าหนึ่งหก หรือ ห้าหนึ่งเจ็ด สำหรับภาคนิทรรศการ
ค่ะวันนี้ทาง งานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า ก็จัดขึ้นครบสองทศวรรษนะคะของงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติที่จัดขึ้นในปีนี้ เครือข่ายในระบบวิจัยนะคะร่วมกับทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ให้ความสำคัญนะคะกับการนำเรื่องของ Research for All นะคะมาเป็นธีมหลักในการจัดกิจกรรม ผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยเทคโนโลยีตัวงานชุดความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ได้มีการนำมาเพื่อที่จะจัดนำเสนอจัดแสดงในทั้งส่วนของภาคราชการนะคะแล้วก็หัวข้อสำคัญสำคัญในภาคการประชุม ในผลงานวิจัยมากกว่า หนึ่งพัน เรื่องก็จะนำเสนอในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในปีนี้ค่ะ ในส่วนของสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนหน่วยวิจัยต่างๆก็ได้เข้ามาในส่วนของการร่วมเป็นเครือข่ายในการนำเสนอในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติในปีนี้นะคะมากกว่า สองร้อย หน่วยงานทีเดียวมีกิจกรรมที่มีความหลากหลายทั้งในภาคการประชุมภาคนิทรรศการกิจกรรม Highlight Stage นะคะมีทั้งในส่วนของ symposium มีในส่วนของการจัดกิจกรรมของวิศวกรสังคมมีกิจกรรม Research Festival มีการประกวดนวัตกรรมทางด้านอุดมศึกษาแล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมอีกหลากหลายบนเวทีในหัวข้อต่างๆในภาคการประชุมต่างๆก็อยากจะเชิญชวนนะคะในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นในปีนี้สองทศวรรษกับการจัดกิจกรรมยังคงเข้มแข็งนะคะยังคงเดินหน้าต่อเพื่อให้เกิดการนำเรื่องของวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมมาช่วยพัฒนาประเทศค่ะโอกาสในการแก้ไขปัญหาโอกาสในการสร้างประสิทธิภาพของด้านการทำงานการยกระดับศักยภาพของคนนะคะงานวิจัยนวัตกรรมช่วยท่านได้ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสิบแปด Thailand Research Expo นะคะ สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นในปีนี้นะคะ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด วช.ภายใต้กระทรวงอวร่วมกับเครือข่ายวิจัยทั่วประเทศจัดขึ้นนะคะณโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์